เอาแล้วผมกลับสวัสดีท่านผู้ดูกันด้วยผมวันนี้ใน Superbox กันอีกแล้วผมเรามาต่อกันเลยนะจาก part ที่แล้วครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนหาตัวละครใหม่ตัวหนึ่งผมนั่นคือเจ้า Whig master นะครับผมเป็นเจ้าบอสจาก map อีก map หนึ่งก็คือ mod ไอ map Speed Demon นั่นเองครับผมเดี๋ยวอื่นเลยขอกินกาแฟก่อนก่อนอื่นดื่มกาแฟเพื่อเพิ่มสุขภาพผมหลังจากที่มันนอนมาเป็นปีละรออัปเดตนานเกินไปผมจนกระดูกแล้วเติมร่างกายเติมความอิ่มเรียบร้อยครับผมวิธีใช้ของพวกนี้ก็มาตรงนี้ผมผู้ชมนี่ของพวกนี้ละเราสามารถซื้อมาใช้ได้นะลาลมปีผมพอเราซื้อเราจะขึ้นมาตรงนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์หรือว่าไก่ทอดนะครับผมใช้ point ในการซื้อนะเพราะที่เราเก็บมาจากในเกมครับผมมาซื้อได้นะเป็นของใช้หน้าล็อบบี้ครับผม เป็นมุมเล็กน้อยที่เกมทำมาให้ถูกขึ้นแล้วตรงนี้เป็น command ซึ่งมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ผมแต่มันขึ้นมาตรงนี้นะ ผมไม่รู้ว่าทำอะไรได้นี่เป็นของพวกแอดมินมากกว่านะเราเป็นแค่ผู้เล่นธรรมดานะทำอะไรไม่ได้หรือทำอะไรได้ก็คอมเมนต์บอกกันได้ผมถ้าใครลองทำแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะนะ เดี๋ยวเบอร์เกอร์ผมอยู่ไหนเนี่ยกดใช้ได้ผมนี่เสร็จแล้วก็กดใช้เลยนะ กินเบอร์เกอร์หรือก็จะเป็นไก่ทอดโอเคผมนอกเรื่องมาแล้วไปหาวิธีกันดีกว่า วิธีการหาเจ้า Whig master ครับผมก็ให้ผู้ชมมาเล่น map นี้ครับผม map บอส Speed Fight Demon นะ map นี้นั่นเองนะ เจ้าปีศาจ demon ให้เราไปสู้กับบอสตัวสุดท้ายในตรงนี้ผมตรงสีม่วงนะเป็นเจ้าอาฮัตแมนนะผมให้ชนะตัวนี้นะเราก็จะได้ตัวเขามาผมกับเจ้า Whig master ก็ได้เหรียญตามมานะแล้วก็ไปซื้อได้เลยนะครับแล้วนี่อะไรวะเนี่ยมันจะมีห้องใหม่เพิ่มเข้ามามันคืออะไรวะ มีเพิ่งมีเคยเห็นอ๋อต้องรออัปเดตก่อน <laughs> ทำ spoil ไว้เฉยนะตรงนี้ พอเราชนะแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ผมเจ้าแฮตแมนมันก็จะยืนนิ่งๆให้เรายิงฟรีแบบนี้เลย พอเราจัดการเขาได้ผมมีหลาย phase เช่นกันนะผมด้วยตัวนี้นะแน่นอนว่าให้หาคนโหดๆมาช่วยแบกผมคนเดียวมันโซโล่ยากมากเลยนะต้องไปหลายๆคนนะผมในการสู้กับเจ้าอาฮัตแมนนะ อาฮัตแมนทีนี้ก็รอผมแล้วก็ได้เหรียญตานะรอให้เขาพูดอะไรอะไรบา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 เสร็จๆนะผมแล้วก็ออกเลยนะ โอเคผมพอเราทำ quest เขาเสร็จแล้วหรือว่าได้เหรียญตามาแล้วผมให้ไปที่ tier สองครับผมเจ้า Whig master อยู่ tier สองนะพี่ผล พี สองก็ได้ห้า win นั่นเองครับผมนี่อยู่ด้านล่างตรงนี้เลย นี่ผมราคาเขาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย point นะให้เราได้เหรียญตาไอแฮตแมนมาผมมาฮัตแมนนะหลังจากชนะบอลมาละกดซื้อไปครับผมเดี๋ยวมาดูหน้าตาเขากันจะเป็นยังไงนะน่าจะโหดน่าดูผมกับตัวนี้นี่มาแล้วเป็นตัว crossover อีกตัวหนึ่งครับผมเป็นแบบของเขาเองอีกแบบหนึ่งเขาสร้างมาหน้าตาก็เฟี้ยวดีนะผมผู้ชมเริ่มต้นมามีท่าต่อยธรรมดานะมีหมัดให้ใช้แล้วก็มีดาบครับผมนี่มีท่าดาบ แล้วเวลาใช้เป็นไงอ่ะหรือเวลาฟันจะมีดาบออกมาด้วยอุ้ยมีระเบิดนะผมประมาณสี่ฮิตใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวลองฟันดูนะ น่าจะประมาณสี่ฮิตหนึ่งสองสาม สี่จริงด้วยผมพอฮิตที่สี่เขาจะเป็นการฟันดาบลงพื้นนะผมแล้วก็ทำ damage รอบๆนะเดี๋ยวมาลองใช้กับมอนกัน ก่อนอื่นเลยเราจะลองกับมอนพวกเออ dummy แล้วกันนะผมจะได้เห็นผลนะเพราะตัวอื่นน่าจะรับ damage ไม่ไหวนะจากที่ดูแล้วเห็น spoil มาคร่าวๆตัวนี้ damage แรงมากเลยนะ อัน defense block ลองตีธรรมดาสิ ปึ๊บตาย <laughs> ตีธรรมดา damage เก้าร้อยแรงมากเกินไปมะเนี่ย spawn ไปครับผมเอาใจเอ็น dummy มาแล้วกันน่าจะรับ damage ไหวสุดแล้วมั้งเนี่ย หรือไม่ไหวลองตัวเล็กก่อนไหวไหมตัวเล็ก ปึ๊บเรียบร้อยผมร้อยสี่สิบก็ตายแล้วโดนท่าขึ้นดาบเราเหมือนจะไม่แรงนะถ้าขึ้นดาบร้อยสี่สิบเองนะตีธรรมดาแรงกว่านะในฮิตที่ธรรมดาผมฮิตที่สี่มันจะไม่ค่อยแรง ฟันชุดเดียวหายเลยไหมเนี่ยอุ้ยเป็นพันเลยผม damage มาจากไหนไหมเนี่ย โหตีใส่ dummy damage เป็นพันเลยตีแรงเกินไหมเนี่ยแค่ตีธรรมดาก็เวอร์จัดแล้วผมกับเจ้า Whig master เหมือน dummy ตัวเดียวจะไม่พอเนี่ยมันมีตัวไหนถึกพอที่จะรับ damage ไหวไหมเนี่ย เดี๋ยวเรามาสู้กับเจ้าวินดาตัวนี้ถึกเฮ้ยเราตีไปมันก็เหลืองเนี่ยนะผมผู้ชมก็ตีเข้าอยู่นะแต่เราก็โดน damage แรงเช่นเดิมวินดาก็ยังตีแรงกว่าอยู่ดีนะ ลืมบอกไปครับผมเจ้า Whig master มีเลือดอยู่ ห้าพัน นะ เอช พี แต่ก็การ damage เจ้าวินดาไม่ไหวอยู่ดีผมทีเดียวตายเหมือนเดิมนะเหมือนเราตีธรรมดาเจ้าวินดาก็จะตายหมดเลยนะเนี่ยเราตีแรงมากผมแค่ตีธรรมดาก็แรงแล้วนะกับเจ้า Whig master คือ damage แรงตอนกระโดดก็เหมือนจะมีท่าแอนิเมชันนิดนึงครับผม เป็นการปั่นดาบแล้วก็ฟาดลงไป damage แรงอยู่ส่วน skill โอ้โห เอาเมื่อกี้เราโดนอะไรไหมเนี่ยอยู่ดีก็เดี้ยงครับผมแต่ skill เยอะมากดู <laughs> ทำไม skill มันเยอะอย่างไงครับตัวนี้ มี skill ตอนชาร์จกับตอนไม่ชาร์จนะครับผม เดี๋ยวมาลองใช้กันนะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย point ต้องคุ้มหน่อยเพราะ quest ตัวนี้ยากนะผมผู้ชม quest มันก็ยากๆอยู่นะถึงจะไม่ได้เข้า quest ของเจ้าบาวก็เถอะ ผมจะ spawn dummy มาเยอะแล้วกันแล้วลอง skill กันนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาเริ่ม skill กันนะน่าจะพอแล้วแหละน่าจะพอไหวอยู่นะ dummy พวกนี้น่าจะทน damage เราไหวอยู่ เริ่มจากอู skill เยอะเหมือนกันนะเนี่ย skill shift แล้วกันนะนี่ skill shift เป็นการพุ่งไปนะผมแล้วก็ทำอะไรได้บ้างมี damage เหมือนกันนะพุ่งผ่านศัตรูมี damage นิดนึงก็ผมไม่ได้แรงมาก แล้วถ้าต่อยธรรมดาไว้ทำไมเนี่ย ต่อยธรรมดา damage อยู่ที่สองร้อยห้านะกับเจ้า Whig master ถ้าต่อยธรรมดานะ เดี๋ยวมาเริ่มใช้ skill กันดีกว่าผม ตอนเราใช้หมัดเรากด skill ไม่ได้นะต้องถือดาบนะผมผู้ชม ต้องกดถือดาบไว้ถ้า F เป็นการชาร์จพลังดาบนะมันจะเป็นโหมดที่สองเราจะไม่ได้ลองโหมดที่หนึ่งเลยเฮ้ยผมกดชาร์จพลังมาแล้วถ้า F ชาร์จพลังเหมือนจะตีธรรมดาเท่าเดิมผมไม่ได้ต่างจากเดิมมากนะตอนชาร์จพลัง อืม damage ไม่ได้ต่างกันนะผมตอนต่อยเหมือนต่อยไม่ติดด้วยเอา damage เท่าเดิมเหมือนกันตอนชาร์จ เดี๋ยวเริ่ม skill กันนะผมเริ่มจากท่า Q เลยกันนะ ตอนนี้เราชาร์จพลังอยู่ผมกด Q ไปเป็นการทำอะไร จะเป็นการ warp เข้าไปฟันใส่ศัตรูนะถ้าเราไม่กดล่ะ ถ้าเราไม่ได้กดชาร์จพลังกดท่า Q จะเป็นไงมาดูกันนะผม อ๋อจะฟันอยู่กับที่ผมไม่ได้ warp ไปนะถ้ากดชาร์จแล้วจะ warp ไปผมท่า Q โอเคผมท่าต่อไปแบบไม่ชาร์จนะ ต่อไปเป็นท่า G นะผมเป็นท่าอะไร sprint ตี area เดี๋ยวมาลองใช้กันผมท่า G skill เยอะมาก มีแค่สามท่าแต่เหมือนจะเยอะเพราะมีหลายร่าง
หายตัว
เออท่า G เป็นการ sprint ผมแล้วฟันทีเดียวมอนหายไปเลย <laughs> คืออะไรมันอะ นี่แบบไม่ชาร์จนะผมต่อไปเป็นท่า Z นะผมแบบไม่ชาร์จพลังนะ ทำอะไรได้ กด Z ปุ๊บอ๋อเป็นการเรียกดาบออกมาโจมตีผมเหมือน skill ที่เขาสู้กับที่เราสู้กับเขาเป็นบอสเลยนะ เหมือนในแบบ Speed Demon เปแล้วผมท่านี้เรียกดาบมาโจมตีนะ โอเคผมต่อไปจะไปลองแบบชาร์จพลังกันนั่นจะเป็นไงตัวนี้ มาลองชาร์จพลังนะกด F ไปนะผมจะเปิดพลังให้ดาบ ชาร์จพลังให้ดาบเสร็จแล้วก็ลองกด shift กันดูนะจะเปลี่ยนอะไรไหม พุ่งไปทำ damage เปล่าทำ damage เหมือนเดิมนะแต่จะมีการผลักออกมาเพิ่มขึ้นนะผมผลักศัตรูได้นะหลังจากชาร์จพลังงานมาแล้วแล้วก็จะหายไปทันทีผมกดชาร์จพลังแล้วก็หายไปเลยนะใช้ท่าหนึ่ง ก็ต้องกดเพิ่มพลังใหม่โดยการกด F อีกทีหนึ่งนะครับผม เออจะว่าไปผมเพิ่งสังเกตดูหัวเขาใส่วิงจนมองเห็นเมฆข้างบนเลยนะผมผู้ชมหัวเจ้า Whig master นะ เหมือนในหัวเขาจะเป็นเมฆ โอเคผมเดี๋ยวลองท่ากันต่อ แล้วต้องกดชาร์จพลังก่อนนะ skill ดูงงๆนิดนึง ท่า F ต่อไปเป็นท่า G ใช่ไหมใช่ผมท่า G เฮ้ย อุ้ยโคตรเท่ damage สองพันนะครับผมท่า G เปลี่ยนนะ จากการที่เขา spin ดาบเมื่อกี้การเป็นการเล็งเป้าฆ่าศัตรูหนึ่งตัวผมพุ่งไปฟันศัตรูหนึ่งตัวนะแล้วข้าม damage แบบรุนแรงนะผมมีการ act ท่านิดนึงด้วย ท่า G ผมกด F เพิ่มพลังนะ ต่อไปท่า Z นะผมเปลี่ยนอะไรเป็นฮะเป็นการปล่อยคลื่นดาบออกไปด้านหน้าผม จากท่าแรกที่ปล่อยเป็นดาบแบบเฉยๆนะตอนนี้ปล่อยเป็นคลื่นดาบแบบเส้นตรงไปนะแบบชาร์จ เหมือนแบบชาร์จจะแรงกว่านะผม ประมาณนี้ skill น่าจะมีแค่นี้ไหมเจ้าเจ้า Whig master น่าจะหมดแล้วหรือเปล่าเดี๋ยวเหลือแค่ต้องไปลองตอนกระโดดนะผมจะเปลี่ยนอะไรหรือเปล่านะ skill เหมือนจะมี cooldown นานอยู่นะแต่ skill แต่ตัวนี้ damage แรงมากผมผู้ชมแรงทุกท่าเลยเลือดห้าพัน ไม่รู้ว่ามี skill ดูดเลือดเปล่านะ ตีธรรมดาก็โหดแล้วตัวเนี้ยเดี๋ยวเรา spawn มาใหม่แล้วกันลองกับ dummy ใหม่อีกรอบหนึ่ง อ่าเดี๋ยวมาลอง skill กันอีกรอบหนึ่งนะ เริ่มจากกระโดดกด shift มีอะไรเปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนนะแต่พุ่งไกลกว่าเดิมไหมเนี่ย <laughs> พุ่งไกลจนหล่นไปเลยนะ ส่วนท่า Q เหมือนเดิมนะตอนกระโดดแล้วก็เอ้ยเหมือน skill กดไม่ได้ด้วยนะตอนแรกที่เรากระโดดนะท่านผู้ชม ใช่ skill กดไม่ได้ตอนกระโดดบางท่า แล้วนี่ท่าอะไรอะท่า F เหมือนเดิมผมเพิ่มพลังเหมือนเดิมนะใช้ตอนกระโดดได้ ตอนกระโดด skill เหมือนจะใช้ไม่ได้นะ ต้องใช้ตอนยืนกับพื้นเท่านั้นตัวนี้ บางท่า จริงๆด้วยผมท่าไม่มีอะไรเพิ่มนะตอนฟันก็ปกตินะกับตอนกระโดดเราไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย เหมือนเดิมหมดนะ ตอนกระโดดมันกระโดด skill เหมือนเดิมหมดจริงๆผมผู้ชมไม่มีอะไรเปลี่ยนนะ เดี๋ยวมาลองท่า Z ตอนชาร์จกัน damage จะแรงแค่ไหน ปาดไปหมดเลยไหมเนี่ยหมดเลยผมท่านผู้ชมโอ้ damage เวอร์มากผมกับเจ้า Whig master นะ สมแล้วผม quest เขาได้ยากพอสมควรนะสู้กับไอแฮทแมนถ้าเพื่อนไม่โหดนี่คือโอกาสชนะน้อยมาก โหดแล้วผมโอเคก็ประมาณนี้ผมกับเจ้า Whig master นะ skill คร่าวๆก็มีประมาณนี้นะเป็นตัวที่เลือดพอมีนะผมส่วน damage นั้นแรงเวอร์มากโคตรเวอร์ damage เวอร์จัดนะผมตัวที่ราคาหมื่นหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเองนะ damage เวอร์มาก ผมว่าอาจจะเก่งกว่าเจ้าซัมเมอร์นะแล้วแต่ท่านผู้ชมผมว่าให้ใครโหดกว่ากันนะเจ้าซัมเมอร์กับ Whig master ผมว่ามันก็ผมให้ Whig master แล้วกันนะสำหรับผมมันโหดดีนะแต่ท่านน่าจะเท่กว่าเพราะท่านมันมีเพลงมาให้ด้วยนะตอนเราเล่น ก็ประมาณนี้ผมเจ้า Whig master ไปลองหากันดูนะผมผู้ชมโหดเอาเรื่องเลยตัวนี้แนะนำมากท่า warp ก็เท่เหมือนกัน โอเคผมคลิปนี้ก็มีมานี้ผมขอบคุณคุณที่เข้ามาดูครับผมฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อพลาดคลิปใหม่ของผมด้วยครับผม นี่ก็เป็นตัวที่ผมว่าถ้าจัด tier เนี่ยผมให้อยู่ประมาณ tier S เลยนะโหดมากผมผู้ชม น่าจะโซโล่ได้หลายโหมดอยู่นะกับเรื่อง damage ของเขาผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผมไปละไปลองหากันดูผมโหดมาก